เอาละ วูนี่หลายรอบแล้วจริงๆ คือแม่งเปิดหลายรอบมากคือเล่นปุ๊บแล้วแม่งหลุดฮะผมคือเซิร์ฟแม่งยังไม่ยังไม่นี่พอนะฮะรู้สึกก็รีบเปิดคือสายเนี้ย เป็นสายใหม่นะฮะเดี๋ยวอาจจะมารีวิวครั้งหน้านะครับผมอาจจะต้องเก็บของเก็บเงินไปเรื่อยๆก่อนอาจจะแคสไปปกติจนกว่าจะได้ ได้ gem ครบ หนึ่งหมื่น นะครับผมโอเควันนี้อยู่ในอ่า map ที่มีชื่อว่า Plague World นะครับผมเป็น รู้สึกจะเป็นสวนสนุกนะครับผมก็อัปเดตครั้งนี้ก็จะมีพวกเวลา cooldown นะครับเป็นสิบห้าวินาทีนะครับผมซึ่งมันเร็วมากเลยนะ คือดูจากลักษณะแล้วมันแบบใช้ได้อยู่อะ โอเค โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวสิโอ้ โคตรเซ็งเลย มันได้ตีกันแล้วแต่พี่ยังไม่ได้เลยผมยังไม่ได้เลยตอนนี้เราต้องผมว่าเราต้องรีบวิ่งไปให้ไกลแสนไกลแสนไกลเลย วิ่งไปไหนดีอะ โอ้โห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  โอ้แล้วดูผมดิแม่ง เป็นหัวเกรียนอะนะฮะ โอ้มันจะค้างเงี้ยแหละโคตรดีเลยโอ้โหเจอเจอเหยื่อเจอเหยื่อ โอเคขอบคุณครับคือตายปุ๊บก็จะมีศพด้วยนะผมซึ่งแม่งดีมาก Why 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 you run Why you run dude Why you run What ไปไหนอะ Oh shit uh, I'm sorry dude I'm sorry dude I'm sorry dude I'm sorry Nope ฉันไม่เป็นทีมเด็ดขาด <laughs> คือไม่ได้เล่นนานนะฮะนี่เพิ่งกลับมาเล่น Minecraft ได้เมื่อคลิปที่แล้วนี่ก็เพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็ไปแคสเกมอื่นนะฮะก็ โอเคอยู่เลยตอนนี้เหลือ player อยู่แปดคน <laughs> What the fuck What is that รู้สึกแม่งยุบเร็วมากโอ้นี่รู้สึกจะเป็นชิงช้า โอเค เอาเร็ว โอ้ยโอ้ยไม่ตีกันแล้วมันตีกันแล้ว มันตีกันแล้ว ไม่ ตีกันตายหรือเปล่า เราจะไปจะไปร่วมบวกด้วยไหม จะทำได้ไหมจะได้หรือเปล่า ทำได้ไหม โอเคเดี๋ยวรอ เลือดเดียววันนี้ก่อน ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ What แม่งไปแล้วอะ เฮ้ย เป็นไปได้ โอ้เป็นไปได้ไงไม่อยู่นั่นวะ โอเคอยู่ตรงรถดำ โอเค โอเค โอเคว่าไงแมว ว่าไงแมวว่าไงแมว แมว แมวตายเบย มาแล้วตายเบย มาแล้วตายเบยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้เหลือสี่ท่าน เหลือท่านผู้ชมอีกสี่คนนะฮะ กินน้ำไป เฮ้ย มันอยู่ กิน กินอาหาร เดี๋ยว ผมว่านะ เราควรที่จะหลบก่อน ตอนนี้มีระบบใหม่คือเป็นของ refill นะฮะ โอเค ถ้าเกิดหลุดผมไม่แคร์แล้วนะ พอแล้วเลิก เอ่อ โอ้โห ตอนแรก มันมีชุดมีอะไรกันพร้อม แต่ แล้วดูตัวผมดิ แม่งจะไปชนะใครได้วะ มันจะไปชนะใครได้หรอ ก็คือหิมะนะครับผมได้ทำการเปลี่ยนมันเป็น barrier นี่ฮะ barrier อย่างเงี้ยฮะ ซึ่งไปอยู่ใกล้ๆปุ๊บแม่งกระเด็นนะฮะ แล้วก็ barrier ก็จะค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ โอเค คงเข้าใจดีนะฮะ ส่วนเข็มทิศนี่จะใช้แบบตลอดเวลาไม่ได้แล้ว คือคลิกขวาปุ๊บมันก็จะบอกแค่บล็อกนะฮะ นะครับผมใช้ได้ แล้วก็สักพักก็จะพังนะครับผม คืออย่างเงี้ยแหละ นะ เซิร์ฟเวอร์มันมันปรับเปลี่ยนใหม่แล้ว แอปเปิลสี่ลูก อืม ก็คุ้มค่าอยู่นะ ว่ามันก็คุ้มค่าอยู่นะ ด้านบนนี้ยังไม่ได้ขึ้น ยังไม่เคยขึ้น คือ map เนี้ยยังสำรวจไม่ไอ้นี่เลยนะครับผม นี่คือเข้าเล่นรอบที่สี่เองนะฮะ ยังไม่ชินกับ map สักเท่าไหร่ อืม แล้วแบบทรงผมผมนี่โคตรห่วย บอกเลยห่วยมากมาก แบบหัวเกรียนแบบไปเพิ่งไปเกณฑ์ทหารอะไรมาเงี้ย โคตรเซ็งอะ ผมเพิ่งไอ้นี่ด้วยนะ ของมันกำลังจะ refill ฮะ ตอนนี้ โอ้โห อย่าบอกนะเพราะพวกมันทีม ถ้าเกิดทีมนี้ไม่ไหวนะ บอกเลยไม่ไหว ถ้าเกิดทีมไม่ไหวฮะ จริงๆ ขอจะ refill อีกสองนาทีฮะ รอไป เดี๋ยวขึ้นไปคงไม่ คงไม่ทัน คงไม่ดีฮะ คงไม่ดี นี่คือสนามแข่งรถ บึ้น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 เฮ้ย เดี๋ยวด้านบนนี้นี่มีของหรือเปล่า ไปดูก่อน yeah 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 มันจะมีจุดฟาร์มอยู่จุดหนึ่งแต่มันไม่มีอะ ต้องมีอยู่สักจุดดิ มีของตรงนี้มีคนไปเอาหรือยังวะ ของกำลังจะ refill แล้ว โอเคนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมฮะ สวัสดีครับผม